ห้างใหม่ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ นี่ กระเป๋าก็ปืนแขวนไว้แล้ว เพลินลืมร่มนะฮะ เพราะว่าไม่มีร่มนะ เราต้องกางร่มซะหน่อย แต่แดดไม่ค่อยมีฮะ รอแดดมาแล้วค่อยกางก็ได้ เดี๋ยวจะขึ้นกันลุยครับ ห้างนี้ผมกับน้าดมมาทำเอาไว้นะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกัน ลุยครับ เจอกันบนห้างเลย ทำเลสวย พอได้นะครับ แหม อืมสักเบ้ย ไม่มองอยู่แต่ทางนี้ปลาจิบโน่น ปลาอะไร อืม อืมโดนเฉย โดนเฉย ขึ้นเหรอ ขึ้นเหรอ มานี่เลย นี่เลย แม่ เฮ้ย ติดแล้ววะ เสียงกระดาษกระดาษเฮ้ย มีอะไรอยู่ในนี้วะ โอ้โห เสียงอะไรกระดาษกระดาษ ห่วย แล้วจะเอายังไงล่ะทีเนี้ย นะ เสียงอะไรไม่รู้ เฮ้ย เสียงไม่น่าเพาะเลย กลัวขาด เอาขึ้นได้ไหมเลยเนี่ย เดี๋ยว หาที่เหยียบก่อน ปึ๊บ เอาขึ้นมาแล้วเฮ้ย ขึ้นได้ด้วยเฮ้ย ใช้วิธีการ อุ๊บ อุ๊บ ลากขึ้นมาเลยนี่แน่เสร็จนะครับโอ้โห พอได้อยู่เข้ากลางตัวพอดีเลย จิบเห็นหางไวๆครับซัดตามปั๊บโดนเฉย ได้เรื่องนะห้างใหม่เนาะ ผมเพิ่งมานั่งครั้งแรกห้างนี้นะ แต่น่าจะมีคนอื่นมานั่งแล้วล่ะเพราะว่า มันมีกิ่งไม้บังร่มอยู่ นะครับเดี๋ยวผมเก็บปลาตัวนี้กันเนาะ แล้วก็นั่งกันต่อครับเผื่อจะมีปลานิลเข้าบ้างเพราะมันเป็นสามแยกปากคลองพอดีนะเฮ้ยปลาอะไรพอนู่นนู่นอะ ปลาสิบโล เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวต้องเข้าแน่นอนเลย แต้มแรกมาแล้วเป็นชโดเนาะ แต้มสองจะเป็นปลาอะไรตามดูกันต่อครับ ผมวอนให้สิบโลตัวนู้นเข้ามา โอ้โห เปลี่ยนยางใหม่นะครับเนี่ย สิบสี่รูเล็กตัดสิบแปดนะครับเหมาะกับปีกสี่สิบห้าไซโรเลอร์เนาะหรือไม่ก็ปีกห้าสิบชักเจ็ดสิบนะครับหรือเจ็ดสิบห้านะ รับรองเส้นเดียวอยู่นะครับ ยิงไกลๆได้สบายเลย อืม ปลาอะไรวะน่ะ แหมย้ายล่มแป๊บเดียวเองพอดนู่น สักกระเบือ โอ้ ฮะ เออ หึ โอ้ยปลาแรด ตัวละกระจ้อยหนึ่งอืม ปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อนยังไม่ยิงครับ ปล่อยอยู่งั้นแหละ เงาเงาเห็นไหมครับ หายไปแล้วจีบแล้วแวบ ปลาอยู่ฝั่ง โดนนั่นเลยนะ โดนไหมวะโดนแล้วตีหัว โอ้ยตีหัว สักกระเบือเอ้ยไม่น่าเชื่อ ยางจะแรงขนาดนั้น ยกข้ามหลังสึกจะตีหัวอีกแม่เว้ย ไม่ เฮ้ย ผมลืมไปนะผมเปลี่ยนยางมาใหม่นะ ยกข้ามหลังไปนิดนึง มันก็ข้ามหลังจริงๆครับเสียดาย เล็งตรงๆสักก็ดีนะนะครับระยะตรงนี้ ตัวใหญ่ด้วยเมื่อกี้นะ สิบโลน่าจะได้อยู่มั้ง เอ้าติดเซฟไปสักกระเบือ อืมเสือกติดเซฟเฉยเฮ้ย แม่ ไปทันขึ้นไปตอนไหนวะเนี่ย ดีนะยังโดน ไปแล้วไปแล้วต้องปล่อยก่อน โอ้ยเนาะ ใหญ่เหมือนกันนั้นน่ะ แม่ เว้ย หมดแรงแล้วก็มา มาซะดีๆยังยังไม่หมดแรงเอ้ยข้ามฟากนู้นแล้วนะ แม่นึกว่าจะหมดแรงแล้วยังไม่หมดแรงนะวิ่งข้ามฟากไปฝั่งนู้นอีก ไม่ไปแล้วเว้ยมาเลยมา มา มา มาพี่มา เฮ้ยอย่าเข้าป่าอย่าเข้าป่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไหว เอาแล้วไงนั่นน่ะ เรือไม่ได้เอามาด้วยนะครับนั่นน่ะ สวยแล้วกู ออกมาข้างนอก ออกมาข้างนอก โอ้ย ตายแล้วจะขาดไหมล่ะนั่นน่ะ มาทั้งกอเลยเนี่ย อึ๊บ พี อี ร้อยยี่สิบปอนด์นะที่ผมใช้อยู่เนี่ย มึงก็จะมุดอย่างเดียวเลยเนาะ สกกระเบื้อ ออกมาเฮ้ย อ๋อยังยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ เอาละครับเดี๋ยวลงไปเอากัน ลงไปเอาปลากันนะ <laughs> ไม่ใช่ลงไปเอากัน ไปครับลงไปดูกันข้างล่าง ใครน้อมทำห้างไว้อย่างเงี้ย เว้ยลึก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 เฮียเค โอ้โห แม่งกลางคลองเลยมั้งเนี่ย เฮ้ย พี่เอายังไงเลยทีนี้ มันลงไปเอาไม่ได้อ่ะ สุดท้ายก็ต้องปีนขึ้นมาบนห้างเหมือนเดิมนะ แล้วค่อยดึงขึ้นเอา เอาว่า น้ำมันลึกนะครับ โอ้โหลงไปแค่นี้เอง น้ำ นั่นไงหลุดจริงๆด้วยเรียบร้อย เฮ้ย ขาดไปแล้วนะครับนี่ สรุปหลุดไปนะครับปลาชะโดเนาะ ไซส์ใหญ่นะประมาณสิบโลได้ น้ำลึกน่าดูเลยไปบนเมื่อกี้นี่เหยียบบนหญ้านะครับนั่นน่ะหวบไปถึงเอวเลยโหถ้าหลุดหญ้าไปนี่ มิดหัว ขึ้นปืนแล้วลุยต่อนั่งเปียกๆเนี่ยแสบๆคันๆเนี่ย ไม่รู้จะเข้าอีกเปล่า โคมคามโคมคามเลย ทีนี้ก็นั่งรอกันนานเลยแหละผมว่าเนาะ กว่าจะเข้านะครับเพราะว่าสะเทือน ลงแววปลาเมื่อกี้นะ ตัวเปียกหมดเลย แต่ลูกดอกก็เป็นไรเนาะ ลูกดอกผมกันน้ำทุกลูกนะครับรับประกันนะครับ สนใจสั่งได้นะครับ ถ้าลูกดอกผมน้ำเข้าเมื่อไหร่ก็เคลมฟรีให้เลยนะ ส่งลูกใหม่ไปให้เลย ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างเลยเฮ้ย เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วแป๊บเดียวเนี่ยแสดงว่าหมายนี้ปลาไม่กลัวนะครับ พอร์ตเมื่อกี้นี้ อ้าว ไม่มีใครอยู่สักคน ไม่มีใครอยู่บ้านครับว่าจะมาหาอาจารย์ท่านหน่อยนี่ <laughs> เดี๋ยวเราเอาประโดไว้ให้อาจารย์ดีกว่านะครับ เพราะว่า ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเนาะ นี่เนี่ย อันนี้รถของอาจารย์เมฆ เดี๋ยวผมจะเอาประโดเนี่ยใส่ ตะกร้าหน้ารถไว้ให้แกนะครับเอาไว้ตรงนี้เนาะ เห็นไหมครับตัวใหญ่นะดูดิสิบโล ฝนมานะครับมืดมานู่นแล้วนู่นน่ะ ผมต้องกลับก่อนนะครับวันนี้ก็ได้เท่านี้เนาะเสียดายตัวที่หลุดนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเอกคนบนดอยครับอย่าลืมนะฮะ แว่นพันเอกเนาะใช้ดีแน่นอนนะครับ รับประกันนะฮะ มองเห็นปลาชัดเนาะ นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเอกคนบนดอยครับสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปเนาะ จะถึงบ้านหรือเปล่าไม่รู้สงสัยจะลุยฝนอีกแล้วมั้งในวันนี้